สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี้อยู่บนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หก ครับ เชื่อมต่อระหว่าง จังหวัดสงขลากับจังหวัดสตูลนะครับ ก็ ตรงนี้แถวเป็นเขาเรียกบ้านค่ายรวมมิตรนะฮะ ก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแล้วก็ ตอนนี้มีป้ายเตือนลดความเร็วเดี๋ยวนี้นะฮะป้ายใหญ่มากนะครับ แถวนี้เป็น ประมาณช่องเขานะครับแล้วก็ตรงนี้อยู่ ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ห่างจากควนกะหลงใช่ไหม จากควนกะหลงครับวันนี้มุ่งหน้า จาก หาดใหญ่ไปสตูลนะครับ ก็ระยะทางจากหาดใหญ่เนี่ยไปสตูลเนี่ยก็อยู่ประมาณ แปดสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็ ถ้าเดินทางจากสนามบินหาดใหญ่เนี่ยก็ไม่ไกลเลยครับ จริงๆไม่น่าเชื่อนะครับระยะทาง จากหาดใหญ่ไปสตูลแล้วก็หาดใหญ่ไป พัทลุงเนี่ยเท่ากันเลยครับถ้าป้ายข้างถนนเนี่ยแปดสิบเก้ากิโล นี่ก็จะอยู่ในช่องเขานะครับ แต่เดี๋ยวนี้ถนนทางใต้เขาไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ สมัยก่อนคนอาจจะเคยได้ยินตำนานเรื่องเขาพับผ้าหรืออะไรเงี้ย ที่เส้นจะพับไปพับมานะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจะเป็นการเจาะช่องเขา แล้วก็ทำถนนใหญ่นะครับ อย่างนี้ครับรถวิ่งสะดวก จากจุดนี้ถึงสตูลนี่ สามประมาณสามสิบสองกิโลครับ หลักกิโลเมตรเมื่อกี้บอกนะฮะ ควนกะหลงสิบกิโลควนโดน สิบสองกิโล อันนี้ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสตูลนะครับ ก็มีป้ายไปถ้ำเจ็ดคดถ้ำภูผาเพชร ก็คลิปนี้ทำไว้ให้ ใครที่มองหา เรื่องเส้นทางนะครับดูว่า ลักษณะเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างสองจังหวัดนี้เป็นอย่างไร นะครับสภาพถนนเผื่อศึกษากัน ดูนะฮะ ดูลู่ทางดู ว่าจะขับรถมาอะไรเงี้ยครับจะได้เห็นภาพออกครับ ถึงแม้จะผ่านช่องเขาแต่ก็ไม่ได้เป็นภูเขาสูงชันอะไรนะครับ กิโลเมตรที่หกสิบเอ็ดครับตรงนี้ เราไปกันต่อครับผม ก็เป็นข้อมูลนะครับทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หก ครับเชื่อมต่อระหว่าง จังหวัดสงขลากับ จังหวัดสตูลนะครับทางภาคใต้ของประเทศไทยครับผม ก่อน นี่จะมีซ้ายนี่ เป็น น้ำตกปั่นนะครับบ่อน้ำพุร้อน ทุ่งนุ้ยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H A I ตรงนี้เป็นบ้านทุ่งนุ้ยนะฮะ แล้วก็ วัดลาดประดิษฐารามหรือวัดทุ่งนุ้ยครับผม